ชอบงอนหรือชอบง้อ ก็ไม่ได้ชอบง้อแต่ว่าไม่ได้ชอบงอน รู้สึกว่างอนไปทำไมนะ มันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นอะแต่มันจะมีความน้อยใจแต่ไม่ได้งอน รู้สึกงอนเนาะไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะ มันบั่นทอนจิตใจคนที่เรางอนอะนึกออกปะอย่างอนเราเลยนะเวลาเราเหลือกันไม่มากแล้ว <laughs> เหลืออีกกี่ ไม่ถึง2 ปีป่ะ โควิดมันตัวดี เฮ้ย <laughs> โถทุกคน ให้รอพี่กรณ์ออกก่อนละพี่กรณ์เลยเนาะหมายถึงพี่กรณ์แหละเขาที่ไปคุยวันนั้นก็เขาก็มีถามเรื่องนี้แต่เราไม่บอกหรอกว่าเราบอกไปว่าอะไร ความลับ ทุกคนเราเป็นแค่ aspect หนึ่งในชีวิตทุกคน ทุกคนต้องเข้มแข็ง งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา งานเลี้ยงเลยทีเดียวนะ มาเรามาทำอะไร happy happy กันดีกว่าทุกคนมันอีกนานมากเลยทุกคน อยากฟังเพลงอะไรจ๊ะ เหมือนโดนบอกเลิก โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอทุกคนเตงเลิกกันเถอะ เอาเพลงเศร้าๆไหม <laughs> ให้เศร้ากว่าเดิม เฮ้ย <laughs> เฮ้ยหนูเหมือนแกล้งทุกคน <laughs> ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก่อนหลับฝัน หากเธอเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนกับฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วงฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวันที่พบกัน วันที่ฉันได้พบเธอ เอ้ยปลดล็อกสกินคนใจ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด